นอกจากนั้นประการที่4ว่าเราจะรับยาของพระเจ้าคำสั่งในใบสั่งนี้ว่ายังไงประการที่4พระคัมภีร์บอกว่าจงรักษามันไว้ภายในใจของเจ้า ชีวิตมนุษย์นั้น มีร่างกายมีจิตใจ มีกระดูกมีเนื้อหนัง แต่ส่วนที่ลึกที่สุดในชีวิตของเราที่สำคัญที่สุดก็คือภาษาอังกฤษเรียกว่าหัวใจ heart H E A R T หรือหัวใจคำว่าหัวใจนี้ไม่ใช่หัวใจที่เต้นตุบๆอยู่ข้างในหน้าอกเรานะครับแต่คำว่าหัวใจก็คือวิญญาณของเรา คือแก่นแท้ในชีวิตของเราจริงๆ เมื่อเราตายนั้นร่างกายกลับไปเป็นดิน แต่สิ่งที่จะไปสวรรค์ และไปรับร่างกายใหม่ก็คือหัวใจหรือวิญญาณของเราและความคิดของเราไปด้วยกันแต่ร่างกายของเรานี้จะสูญสลายไปเป็นดินอีกพระเจ้าจะให้ร่างกายใหม่ในสวรรค์เป็นร่างกายทิพย์ พระเจ้าบอกว่าให้เก็บพระคำนั้นในหัวใจของเราทำไมล่ะครับถึงเป็นอย่างนั้น ผมจะบอกหลักการในการสอนและในการเรียนรู้ในโลกนี้เราเป็นเด็กเราโตขึ้นมาเป็นเด็กจนโตเดี๋ยวนี้เราก็ยังเรียนรู้ เราเรียนรู้เรื่องใหม่ๆทุกวันทุกเวลาวิธีเรียนรู้ของเราคือทำยังไงครับคือหนึ่งเราฟัง เรารับเข้าไปทางหูสองเรารับโดยการเห็น สมมุติว่าอย่างผมไปเรียนเป็นหมอผ่าตัดสมองใหม่ๆผมก็ฟังอาจารย์ของผมสอนว่าสมองส่วนนี้เป็นยังไงจะผ่าตัดยังไงเขาพูดให้ผมฟังและต่อมาผมก็ดูใช้ตาผมดูว่าเขาทำยังไงผ่าตัดยังไงเรียนรู้โดยการดูสังเกต และต่อมาหลังจากฟังและดูก็ทำด้วยมือของตัวเองเขาก็ให้ผมจับมีดแล้วก็เริ่มกรีดลงไปบนเนื้อเริ่มโกนศีรษะแล้วก็เปิดกะโหลกเข้าไปเอาเนื้องอกออกมาแล้วเขาก็ยืนช่วยผมจนกระทั่งในที่สุดผมทำได้เองเขาก็ไปนั่งกินกาแฟบนออฟฟิศของผมไล่ผมทำอยู่คนเดียว เห็นไหมมันเป็นขั้นตอนฟังเห็นและได้ดูนะครับ หลักการของพระเจ้าก็คล้ายๆกันคือพระเจ้าสอนเรา ให้เรารับบางสิ่งเข้าไปเป็นประโยชน์กับร่างกายของเราก็คือให้เราได้ยินผ่านหู ดังนั้นอยากหนุนใจพี่น้องจริงๆว่า อย่าเป็นคนที่เกียจค้านไม่ยอมฟังคำสอนที่เราทำไว้ในคริสตจักรของเรานะครับเอาไปฟังให้เยอะที่สุดที่จะเยอะได้ และนอกจากนั้นเรา เห็นก็คืออ่านพระคัมภีร์เรามองพี่น้องที่เขารับใช้พระเจ้าว่าเขารับใช้พระเจ้าอย่างไรเห็นตัวอย่างในการรับใช้ ว่าทำอย่างไรหรือเห็นตัวอย่างว่าพระเจ้ารักษาคนอย่างไร เราได้เห็นด้วยตาของเราเองว่าพระเจ้าขับผียังไงพระเจ้ารักษาโรคคนยังไงเราได้ยินและเราได้เห็นพระเจ้าผ่านประตูหูและประตูตาเข้าไปแล้วมันก็เข้าไปในหัวใจของเรา แล้วเมื่อเข้าไปในหัวใจของเรานั้น เรามีสองทางเลือกทางเลือกที่หนึ่งคือปฏิเสธ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เชื่อไม่จริงไม่จริงไม่จริงมันเป็นไปไม่ได้ปฏิเสธ ก็จบไปมันก็ไม่สามารถอยู่ในใจของเราได้เพราะเราปฏิเสธในใจ แต่ถ้าใจของเราเปิดรับ เข้าไปในหัวใจของเราแล้วเราเปิดรับมันก็เกิดอาการรู้สึกว่าใช่แล้วเชื่อ เนี่ยมันเป็นจริง ผลตามมาก็คือภาคปฏิบัติ เมื่อเราเชื่อสิ่งใดเราก็ทำสิ่งนั้นผมจำได้ว่าตอนที่มาเรียนเรื่องการวางมือใหม่ๆสมัยก่อนไม่ค่อยวางมือคนเพราะว่าไม่เข้าใจเรื่องวางมือแต่พอศึกษาพระคัมภีร์เรื่องการวางมือมันเข้าไปในหัวใจก็เกิดความเชื่อในหัวใจก็เริ่มปฏิบัติก็เริ่มวางมือเริ่มขับผีสมัยก่อนที่จะมาเรียนเรื่องการขับผีก็ไม่เคยขับผีเลยแม้แต่ตัวเดียว พอคำสอนเรื่องการขับผีเข้าไปในหัวใจก็ไปปฏิบัติไปวางมือและขับผีได้จริงๆเห็นไหมครับมันต้องผ่านหูผ่านตาพอเข้าไปในหัวใจก็เกิดการยอมรับและนำไปปฏิบัติ ถ้าพูดถึงทางการแพทย์ก็ในทำนองเดียวกัน เวลาเรากินยาเข้าไป สมมติว่าท่านกินพาราเซตามอลหรือไทเลนอล เข้าไปนั้น ยามันก็จะเข้าไปย่อยในกระเพาะแล้วมันก็เคลื่อนเข้าไปในกระแสโลหิต แล้วก็เข้าไปที่หัวใจ แล้วหัวใจก็ปั๊มยาเหล่านั้นไปทั่วร่างกาย เห็นภาพไหมครับเพื่อไปออกฤทธิ์ในร่างกาย เหมือนกันในการรักษาโรคจากพระเจ้านั้นพระเจ้าอยากให้เรารับพระคัมภีร์เข้าไปอยู่เรื่อยๆรับพระวจนะรับเสียงของพระเจ้าเข้าไปในหัวใจของเราอยู่เรื่อยๆแล้วหัวใจเราก็จะปั๊มสิ่งดีเหล่านั้นคือยาของพระเจ้านั้นไปทั่วร่างกายของเรา ในหนังสือสุภาษิตบทที่4ข้อ23พระคัมภีร์บอกว่าจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้าน เพราะแหล่งแห่งชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจ ถ้าผมอธิบายให้ฟังง่ายๆก็เป็นอย่างนี้นะครับ อะไรที่อยู่ในใจเรา จะมีผลต่อชีวิตของเราว่าเราจะมีประสบการณ์อะไร อะไรที่อยู่ในใจเราจะมีผลต่ออนาคตของเราว่าจะเกิดขึ้นอะไรกับเรา สมมุติว่าเราใส่แต่สิ่งชั่วร้ายเข้าไป ฟังแต่สิ่งไม่ดี ในที่สุดเราก็จะออกมาจากใจก็คือเราก็จะทำสิ่งชั่วร้าย พูดสิ่งชั่วร้ายออกมา แต่ถ้าเราเอาสิ่งดีเข้าไปคือพระวจนะของพระเจ้า เข้าไปในหัวใจของเรามันก็จะออกมาในชีวิตของเราก็คือเกิดสิ่งที่ดีๆทั้งนั้นเลยในชีวิตของเรา มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่เป็นประสบการณ์ของผมดังนั้นเองผมถึงไม่อยากดูข่าวที่เขาด่ากันตีกัน เพราะมันจะได้ยินแต่เรื่องเกลียดกันด่ากันตีกันพอฟังไปเรื่อยๆผมก็จะเริ่มด่ากันตีกันเกลียดกัน ผมถึงไม่อยากเข้าไปยุ่งกับภาพยนตร์โป๊เพราะถ้าดูเข้าไปมันเข้าไปในตาได้ยินที่หูมันเข้าไปในใจในที่สุดหัวใจผมก็จะไม่สะอาดและเริ่มปฏิบัติสิ่งเหล่านั้นเหมือนกันไปทำสิ่งที่ไม่ดี ในเรื่องทางนั้นอาเมนไหมครับดังนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะต้องรับแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ดีคือเรื่องของพระเจ้ารับเข้าไปในหัวใจของเราแล้วมันจะไปเปลี่ยนแปลงชีวิตเราทั้งชีวิตเลย เราจะเจ็บป่วยน้อยลง เราจะมี ผลจากพระคุณของพระเจ้ามากขึ้นและเห็นจริงๆนะครับ ตั้งแต่ผมเข้าใจเรื่องพระคุณของพระเจ้านะผมไปที่ไหนนะในใจเนี่ยมันเต็มไปด้วยว่าพระเจ้ามีพระคุณกับผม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 มันเต็มหัวใจไปหมดเลยพอไปที่ไหน พระเจ้าก็ประทานพระคุณให้ทุกที่เลย มีคนมาช่วยมีคนเอาร่มมาให้เวลาฝนตก ทั้งที่ เราไม่ได้เตรียมร่มไปที่นั่นไปที่ประเทศเยอรมันเขาก็เอาร่มมาให้มีพระคุณของพระเจ้าทุกอย่างมันสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นในชีวิตเพราะเชื่อว่าพระเจ้าแสนดีในหัวใจของผมครุกรุ่นเต็มไปด้วยคำว่าพระเจ้าแสนดีพระเจ้าแสนดีพระเจ้ามีพระคุณพระเจ้ามีพระคุณพระเจ้ารักษาโรคได้มันเต็มใจมันก็เกิดออกมาในชีวิตของผมจริงๆ ฮีบรูบทที่4ข้อ12พระคัมภีร์พูดสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากที่เราจะต้องเข้าใจพระคัมภีร์บอกว่าเพราะพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิต และทรงพลานุภาพอยู่เสมอในทุกคนพูดสิครับพระวจนะมีชีวิต ใครอยากมีชีวิตบ้างยกมือขึ้น ใครอยากตายบ้างยกมือขึ้น และทรงพลานุภาพอยู่เสมอใครอยากมีฤทธิ์เดชมากๆในชีวิต อาเมน คมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งจิตและวิญญาณตลอดข้อกระดูกและไขในกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจได้ สรุปก็คือ พระวจนะของพระเจ้าเป็นเหมือนดาบ เวลาผมทำผ่าตัดผมเอามีดผ่าตัดออกมาด้านหนึ่ง จะทื่ออีกด้านหนึ่งคม เหตุผลที่เขาต้องทำมีดผ่าตัดด้านหนึ่งทื่อเพราะว่าเผอิญถ้าผมตัดแล้วผมยกขึ้นมาแล้วไปกระแทกมือของพยาบาลที่ส่งเครื่องมือผ่าตัดผมจะได้ไปตัดนิ้วเขา ด้านหนึ่งจะต้องทื่อเสมอมีดผ่าตัดด้านหนึ่งต้องทื่อด้านหนึ่งคมเวลาตัดลงไป พอยกขึ้นมาเกิดมากระแทกมือผมผมจะได้ไม่ถูกมีดบาดเขาต้องทำอย่างนั้นนี่เป็นหลักการแต่มีดผ่าตัดนั้นสามารถตัดได้แค่บางส่วนในร่างกายเช่นตัดเนื้อ อาจจะไปตัดกระเพาะได้แต่ไม่สามารถตัดกระดูกได้ ไม่สามารถใช้เข้าไปในกระดูกได้แต่พระคัมภีร์บอกว่า พระวจนะของพระเจ้าเป็นยาที่เข้าไปทุกขุมขนเข้าไปทุกส่วนของร่างกายและชีวิตของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นความคิดจิตใจจิตสำนึก ไขกระดูกข้อกระดูกหัวใจปอดลำไส้สมองมันเข้าไปได้ทุกส่วนในชีวิตของมนุษย์พูดง่ายๆก็คือว่าพระวจนะของพระเจ้ารักษาโรคได้ทุกโรค ไม่ว่าโรคนั้นจะอยู่ที่ความคิดหัวใจ บุคลิกภาพบางคนมีโรคทางบุคลิกภาพเป็นคนเศร้า นั่งนี่นั่งหน้าเศร้าอยู่ตลอดเวลา ผมเพิ่งได้ยินคำพยานมาจากประเทศไทยว่ามีคนคนหนึ่งเขาเป็นโรคเศร้ามาหลายปีและไปโรงพยาบาลจุฬา กินยาเท่าไหร่ก็ไม่หาย ครอบครัวเดือดร้อนไปหมดเพราะนั่งเศร้าอยู่ตลอดเวลาเข้ามาที่คริสตจักรถูกพระเจ้ารักษาหายเศร้าเดี๋ยวนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสปรากฏว่าพาครอบครัวมาหมดเลยมาเชื่อพระเจ้ากันเป็นกุลุตกุลุตเลยนะครับเพราะว่าพระเจ้ารักษาเขาทุกคนเห็นจริงๆว่าคำพยานว่าพระเจ้ารักษาคนคนนี้ซึ่งหมอทำอะไรไม่ได้หมอโรงพยาบาลจุฬายังช่วยไม่ได้เลยพระเจ้ารักษาโรคเศร้าได้พระเจ้ารักษาบุคลิกภาพของคนได้พระเจ้ารักษาโรคอะไรก็ได้ไม่ว่าจะอยู่ในร่างกายที่ไหนก็ตาม เวลาผมอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ทำให้ผมคิดถึงความเป็นหมอผ่าตัดสมองว่า หลายครั้งหมอทางยาเขาอยากจะให้ยาไปรักษาโรคในสมองแต่ปรากฏว่ายาหลายชนิดท่านรู้ไหมว่ายา